ณ หมู่บ้านไทยโบราณริมสายน้ำสายหนึ่ง มีตระกูลชาวนาครอบครัวใหญ่ บ้านเรือนทำด้วยไม้สักหลังงามใต้ถุนสูง ลมพัดโชยกลิ่นฟางหอมอบอวล ครอบครัวนี้มีแม่เฒ่าชื่อแม่คำแพง ผู้เป็นใหญ่ในบ้าน เธอเคยผ่านชีวิตหนักหน่วง เลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียวจนเติบใหญ่ และได้ภรรยาชื่อสายทอง หญิงสาวที่มีใบหน้าซื่อบริสุทธิ์ ขยันขันแข็งและอ่อนโยน สายทองรักสามีและเคารพแม่สามีอย่างที่สุด แต่หัวใจคนเรานั้นยากแท้หยั่งถึง แม่คำแพงแม้จะรักลูกชายมาก แต่กลับอิจฉาและหึงหวงเมื่อลูกชายหันมาเอาใจใส่ภรรยาใหม่มากกว่าตน ความรู้สึกขุ่นเคืองค่อยๆก่อตัวเป็นเมฆดำในใจแม่เฒ่า เธอมักตำหนิลูกสะใภ้ในเรื่องเล็กน้อย ทั้งที่สายทองทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ วันแล้ววันเล่า สายทองยังคงยิ้มอ่อนโยน อดทนรับคำตำหนิ และทำหน้าที่ในบ้านอย่างเต็มที่ ทุกเช้าตื่นก่อนใคร หุงข้าว ตักน้ำจากบ่อ เลี้ยงไก่เก็บไข่ ดูแลทุ่งนา และยังหมั่นกราบไหว้แม่สามีด้วยใจจริง แต่ยิ่งเธออดทนและขยันเท่าไหร่ แม่คำแพงยิ่งรู้สึกเหมือนเงาของตนกำลังถูกลบเลือน คืนหนึ่ง แม่คำแพงนั่งถอนหายใจใต้ตะเกียงน้ำมัน ลูกชายเธอชื่ออิน เดินมาพูดว่า แม่จ๋าอย่าได้คิดมาก เลยสายทองน่ะ นางตั้งใจดูแลทั้งแม่ ทั้งข้าอย่างดี แม่ควรชื่นใจ แต่คำปลอบนั้นกลับไม่ทำให้ใจแม่คำแพงสงบลง กระทั่งวันหนึ่ง เกิดเรื่องใหญ่ เมื่อควายที่ใช้ไถนาหายไปจากคอก แม่คำแพงโกรธจัด กล่าวโทษสายทองทันที ว่า เจ้าเผลอทำคอกควายพังแน่ ๆ ถึงหายไป สายทองน้ำตาคลอ แต่ยังยกมือไหว้ ลูกไม่ได้ละเลยเลยเจ้าค่ะ ข้าเลี้ยงควายดุจลูก อินพยายามห้าม แต่แม่คำแพงไม่ฟัง หลายวันต่อมา เพื่อนบ้านกลับพาควายที่หายไปมาคืน บอกว่าหลงเข้าไปในสวนกล้วย ชาวบ้านยืนยันว่าสายทองไม่ได้ผิด แม่คำแพงถึงได้หน้าเสีย แต่แทนที่จะยอมรับกลับยิ่งเก็บความอิจฉาไว้ในใจ คืนฝนพรำ สายทองจุดตะเกียงนั่งซ่อมผ้าขาด เธอเงยหน้าขึ้นเห็นแม่สามีแอบมองด้วยแววตาซ่อนน้ำตา สายทองเอ่ยเบาๆ แม่ ข้ารู้ว่าแม่รักลูกชายเหลือเกิน แต่ความรักนั้นมิได้แบ่ง แม่ยังเป็นดวงใจของอินเสมอ ส่วนข้าเป็นเพียงเงาที่อยากอยู่ข้างเขาอย่างซื่อสัตย์ คำพูดนั้นทำให้แม่คำแพงสะอึก น้ำตาที่กลั้นไว้นานก็ไหลอาบแก้ม เธอเดินเข้ามากอดลูกสะใภ้เป็นครั้งแรก และกล่าวเสียงสั่น
ข้าผิดไปแล้ว เอ็งคือคนของบ้านนี้จริงๆ
จากวันนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้ค่อยๆ เปลี่ยนไป แม่คำแพง เลิกตำหนิ และเริ่มสอนงานบ้านงานนาอย่างใจเย็น สายทองก็รับฟังอย่างเคารพ และดูแลแม่สามีด้วยความกตัญญู หมู่บ้านเริ่มพูดถึงบ้านอินว่าอบอุ่นขึ้นกว่าเดิม เสียงหัวเราะดังแว่วจากใต้ถุนเรือนไม้ ไก่ขันรับอรุณ เด็กๆวิ่งเล่นรอบบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ผ่านเรือนนี้มักยิ้มและกล่าวว่า แม่ย่าลูกสะใภ้บ้านนี้ สุดท้ายก็เข้าใจกันได้ เรื่องนี้สอนว่า ความอิจฉาและหึงหวง แม้เกิดจากความรัก ก็อาจทำลายใจคน แต่หากมีความอดทน ความซื่อสัตย์และคำพูดจากใจจริง ก็สามารถละลายกำแพงแห่งอคติได้